ถ้าเป็นตัวอย่างของการวางแผนออกแบบตกแต่งริมฝีปาก แล้วก็การแก้ <coughs> ฟิลเลอร์ปากบนและล่างนะครับ คนไข้เคยฉีดจูวีเดิมนะครับ ก็คาดว่าสลายได้หมดนะครับ ก็เป็นฟิลเลอร์ที่ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ แล้วก็เคยไปฉีดตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเดอร์มาแลกนะครับ ก็จากการตรวจนะผ่านมาก็ไปฉีดสลายก็ยังไม่ได้สลายนะครับ แล้วก็ตรวจดูก็ยังไม่สลายนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ บริเวณนี้เป็นก้อนของฟิลเลอร์อยู่นะครับ จากการตรวจนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็มีนะครับ แล้วเคสนี้เองฟิลเลอร์ไหลเข้ามาบริเวณด้านในเยื่อบุ สำหรับปากล่างนะครับ ก็ฉีดมาได้ไม่สวยงามนักนะครับ ก็คือฉีดออกมาจนปากใหญ่จนเกินไปแล้วก็กว้างนะครับ นอกจากนั้นยังฉีดเข้ามาด้านเยื่อบุค่อนข้างเยอะนะครับ เคสนี้หมอจะแก้ทั้งการเอาฟิลเลอร์ออกนะครับ ทั้งตกแต่งทรงปากใหม่นะครับ โดยปากบนก็จะรักษาความหนาไว้นะครับ เอาฟิลเลอร์ออก แล้วก็พยายามตกแต่งให้ได้ทรงกระจับที่สวยงาม แล้วก็ให้มุมปากกระดกขึ้นปากดูคว่ำน้อยลงนะครับ สำหรับปากล่างก็จะเปลี่ยนทรงปากล่างนะครับ แล้วก็ตามเข้ามาแก้ฟิลเลอร์ถึงด้านในบริเวณเยื่อบุด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ริมฝีปากล่างดูเรียบขึ้นนะครับ เพราะเดิมทีเป็นคลื่นๆนะครับ